ลูกผมเพิ่งคลอดน่ะยังไร้เดียงสาอยู่เลยแล้วฟังอาจารย์แล้วอยากจะไปรับรองบุตร แต่อำเภอเขาไม่รับจดอาจารย์ เขาจะรับจดได้ยังไงล่ะคะเพราะว่าองค์ประกอบของการรับรองบุตรมันต้องถามเด็ก ให้ให้ให้บุตรเห็นชอบด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กไร้เดียงสาขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งนะฟังนะการรับรองบุตรต้องเอาพาเอาลูกไปใช่ไหมหอบลูกไปกี่คนล่ะลูกกี่คนก็พาไปอำเภอให้หมดเอาเมียไปด้วย เขาจะต้องถามลูกถามเมียในใบรับรองบุตรอ่ะ แต่ถ้ามันขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งในกบอกว่าลูกยังไร้เดียงสาหรือ เมียซึ่งเป็นแม่ของลูกไม่เจอเสียชีวิตไปแล้วในกต้องไปยื่นคำร้องต่อศาล แล้วเมื่อศาลออกคำสั่งให้ในกรับรองบุตรได้ในกก็ให้คำสั่งศาลมาที่อำเภอนั่นแหละค่ะอำเภอเขาถึงจะรับรองบุตรให้เข้าใจเห็นว่าเข้าใจมาเรื่องรับรองบุตร สร้างความชอบธรรมให้ลูกเพื่อให้ลูกเป็นผู้สืบสันดานลำดับต้นของพ่อ เพื่อจะรับทรัพย์ของพ่อในอนาคตเพื่อจะช่วยพ่อได้ถ้าพ่อต้องผ่าตัดด่วนเข้าใจเห็นว่าเข้าใจมาค่ะ คุณพี่ชมัยพรบอกว่าเป็น